สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุภูสุคนผู้เข้ามารับชมทางช่องบิ๊กกี้ศรีนานวลค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ แต่งหน้างานเช้าค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนรถตู้นะคะ <laughs> ว่าบอกก็คือสีหูอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ แต่งหน้างานเช้าค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เราจะแต่งหน้าเป็นอะไรอ่ะ ต้องรอติดตามนะคะ อาบเรียกเซตหน้าก่อนพี่น้อง เสร็จค่ะแปรงออกก่อนค่ะ เราจะแต่งหน้านะคะ วันนี้เราก็บอกแล้วนะคะ เราไม่ได้แต่งคอนะคะ เซตแต่หน้าก็พอแล้ว ต่อไปเราก็จะมาลงรองพื้นนะคะ ต่อไปเราก็มาลงรองพื้นค่ะ รองพื้นเป็นของ ไลฟ์ฟอร์ดนะคะ แบรนด์ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางภาษาอังกฤษค่ะ <laughs> ลงไปเลยพี่น้องค่ะ นะคะ อุ้ยคือช่วงเป็นน้ำทบางวัน ใช้รองพื้นให้เข้ากับผิวหน้านะคะ เราเน้นความเป็นธรรมชาติ อืม คนยังเข้าปากฉัน นี่ ลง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 นะคะ บึบแบบบึบแบบ โอ้ย คนเอียงมาติดอะลงแป้งค่ะ แป้งของคิวเพจนะคะ ซื้อใหม่เลยได้นี่ ร้อยวันพันปี มันแตก เออ ไปงานกระเป๋าเครื่องสำอางโต๊ะมื่อนั้น แป้งเราก็จะใช้เบอร์ที่มันขาวขึ้นมาหน่อยนะคะ เพื่อใบหน้าของเราจะได้ผ่องนะคะ ก็แป้งเบอร์หนึ่งไปเลยสิคะ ก็ใช้เบอร์หนึ่งไปเลยสิคะ เพราะว่าเราขาวอยู่แล้วค่ะ ฉันต้องแย่งเสร็จแล้วค่ะ นี่ลงแป้งก็จะขาวเนียนนะคะบบุ ขาวเนียนแต่อยู่ในกล่องนะคะ อยู่ในกระจกก็จะเป็นขวยในจักหน่อยนะคะ บรรยากาศคือฝนสิตกนี่พี่น้องค่ะ ต่อไปเราก็จะมา เอ่อ มาเขียนคิ้วก่อนนะคะ อัปเดตเขียนคิ้วห้องกสิปาดอันนี้เนาะพี่น้อง ห้องกสิปาดปาดอันนี้ เป็นการเขียนคิ้วแบบง่ายๆ วันนี้เราจะแต่งหน้าเป็นอะไรต้องรอชมนะคะ อยู่ที่เอ่อ อีซูซุนะคะ โชว์รูมรถนะคะ อีซูซุสาขากระนวนนะคะ ปาดไปพี่น้องเพื่อให้ความเข้ม แต่ว่าขอขอแย่งกระจกอีกก่อนเด้อ บ่มั่นใจกล้องแหม มันชอบโกหก เออ บรรยากาศตอนนี้เหมือนฝนรินเลยนะคะ กิงกิงโอ้บ่แม่น กำลังลงพี่น้องฝนกำลังสิตก อันนี้ซื้ออายไลเนอร์ใหม่มา บ่ดีหายฮอดแต่บ่ฮอดแต่บ่ดำบ่หยัง เขียนมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นจั่งใด เออ ก็ได้คิ้วเป็นสีอยู่ แต่ว่ามัน มันค่อนข้างที่จะมีความจางเลยพี่น้องค่ะ แต่ว่าคิ้วก็ ก็มีอยู่ มันจางเนาะพี่น้องว่าบ่ เขียนอีกก่อนเด้อ เสร็จแล้วค่ะ คิ้วของเรานะคะ โอ้ยมื้อนี้คิ้วใหญ่เป็นพิเศษเลยนะคะ เหมือนพิมพ์นาคำไฮเลยนะคะ บอพี่น้อง มันพอดีเสื้อข่อย เอาว่าแม่นฝนสิตกแดดออกเลย อันนี้คือพอดีเด้นี่ เพราะเรายังไม่ติดขนตานะคะ ต่อไปเราก็จะมาบล็อกตาค่ะ บล็อกตานะคะ สีบล็อกตา สีบล็อกตาแบบปังนะคะ เป็น เป็นพาเลตตาที่ ได้มาจาก การบางสกุลนะคะ อุ๊ย บล็อกตาลงไปพี่น้องค่ะ เริ่มนะคะ เราก็จะใช้ ผู้นิ้วนะคะ ไม่ใช่ผู้กันนะคะ นี่ทาลงไปพี่น้องค่ะ ทาลงไปอย่าไปย่างนะคะ ใช้ผู้ใช้นิ้วในการคัดเบ้านะคะ นี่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  นี่ เห็นบ่งามเลยดินี่ งามเลยดินี่ งามโดยบ่ปรึกษาไผเลยเด้เนี่ย นี่นี่นี่เอาเลย เออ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 เอาเอวเอวอืออืออาอาอีอีอูอูอีอีเออเออเออ เราก็ต้องเกลี่ยให้มันละมุนพร้อมเด้อพี่น้อง ถึงจะใช้นิ้วทำก็ต้องเกลี่ยให้มันละมุนเหมือนพู่กันเลยนะคะ แล้วก็ตาล่างปลายปลายเหวเหวอื้ออื้ออาอาเหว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 เออเออเออแท่งตาเจ้าของ งานกลางวันนะคะ เราจะไม่แต่งแบบจัดมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ เราจะแต่งแต่พองามนะคะ เราก็จะไม่แต่งสีสดมากนะคะ แต่งแต่พองาม เข้าใจว่าพองามบ่พี่น้องอาจสิเข้าใจ แต่ว่าข้อยบ่เข้าใจ <laughs> ค่ะ ตาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะมีความฟ้าแบบฟุ้งกระจายนะคะ แบบไม่ต้องอะไรมากหรอกไม่ต้องสวยเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาไล่ดั้งนะคะ หาสีก่อนพี่น้อง แล้วก็เรามาไล่จมูกแบบปังนะคะ นี่ ปังมากนะคะ ปังถึงปังมากนะคะ เริ่มเลยนะคะ จุ่มสีก่อนพี่น้อง
เอ้ยอยู่รถเว้ยอยู่รถ
หนูค่ะ
คันลงไปล็อกรถนี่ได้พี่กี้
ค่ะ
มีประตูล็อกรถเลยเพราะว่ากระเป๋าไอ้
ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเราไล่ดั้งเราก็นึกถึงเอ่อสันเขื่อนนะคะ นี่ที่มันเป็นเหล้าไปยาวๆเรือสินึกถึงคันแท่หน้าก็ได้ เราอยากได้น้อยได้ใหญ่เราก็เฮ็ดเอาเนาะค่ะ เพราะว่าเราแต่งหน้าเจ้าของเอง เน้นจมูกชัดเป็นหลักนะคะ มันเป็นคอนเซปต์นะคะคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้ลงรองพื้นให้เจ้าของบ่เนียนเลย ฟ้าวนำซุมเจ้านั่นแหละ จะเป็นบ่เลิศซะ ดังเราต้องชัดไว้ก่อนนะคะ ชัดไว้ก่อน ชัดไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะอ่อนเอง แต่ไม่รู้ตอนไหนนะคะ เห็นบ่ เห็นบ่ สวยเลยด้วยนี่ สวยเลยด้วยนี่ แต้มเข้าไป เห็นบ่ เสร็จแล้วค่ะ เห็นบ่ ต่อไปเราก็จะมาปัดแก้มด้วยพี่น้องค่ะ ปัดแก้มนี่ค่ะ ปัดแก้มนี่ก็จะไปปัดหลาย ปัดให้มันพอดีพองาม ปัดไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็อ่อนเอง เข้าใจไหม ใส่สีชมพูแบบเจือจางตรงหน้าแก้มนะคะ เพื่อให้เกิดความหวานและละมุน นี่ เห็นบ่ สีหวานขึ้นเลยนะระดับระดับหนึ่งเลยนะคะ แค่เราปัดแล้วก็ปัดให้ทั่วนะคะ นี่ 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 มองใดส่วนทั้งนั้นนี่เขาเป็นแก้มไปเลยเลยนี่นี่ เป็นแก้มเขายกให้เป็นแก้มไปเลยนะคะ แล้วก็ปัดมาทางนอกๆนี่ เข้าใจบ่นี่ นี่ นี่ ปัดไปให้มันทั่ว นี่ ปัดออกไปนี่ นี่ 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 ให้มันทั่วแก้มเพื่อมันจะได้สวย แล้วก็ แล้วก็มีอันนี้อีกนะคะ นี่ อันนี้ปัดลงไปให้มันทั่ว เออ เสร็จแล้วค่ะ แก้มของเราก็จะสวยขึ้นมาเลยทันทีเลยนะคะ โดยไม่ต้องเอียงมากมากพี่น้องค่ะ แก้มก็สวย อารามตา เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะ เอ่อ ติดขนตาก่อนนะคะ เราค่อยจะ เราก็จะติดขนตาก่อนนะคะ เพื่อให้เกิด โอ๊ย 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 กระจกตกแล้วล่าสุด ติดขนตา เดี๋ยวต้องดัดขนตาก่อนนะคะ เราจะไม่มีการกรีดอายไลเนอร์นะคะ ว่ามันล้างยากพี่น้องคันเรากรีดแล้วนะ สิบ่กรีดอีไลเนอร์อายไลเนอร์อิหยังทั้งสิ้น เพราะว่าเราเน้นงานมองไกลระยะ สี่พัน เมตร ดัดไป เชิบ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  นี่ สะพรึง ต่อไปเราก็จะเอาขนตาเราออกมานะคะ ติดขนตาแบบปกตินะคะ ปกติที่ไม่ปกติ นี่ขนตาของเรา ขนตาก็เป็นขนตาอามรำ ขนตาที่เราใช้อยู่นะคะ เป็นประจำนะคะ ขนตาคู่ใจนะคะ อุ้ยฝ่าวแตงก็เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ถึงว่าจะเป็นงานกลางวันแต่ความโป๊ะในการติดของตาของเราก็เป็นศูนย์นะคะ <laughs> สวยเลยเห็นบ่พี่น้องคะ สวยขึ้นภายในพริบตาเลยนะคะ เพียงแค่คุณหลับตาคุณก็จะเห็นความสวยของเราเลยนะคะ ต่อไปพี่น้องคะเฮากะสิมา เอ่อ ทาปากเนาะค่ะ ทาลิปก่อน เมื่อวานนี้เพื่อนสาวเอาลิปให้อยู่แท่งหนึ่งใส่วะ โอ๊ย ยังมันอยากตกเนาะ อืม นี่ ต้องแย่งกระจกก่อนเด้อทาลิปนี่เด้อ เออ นี่ อืม เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทาปากวันนี้นะคะ แต่ว่า แต่ว่ามือนี้เขายังบ่พอเนาะพี่น้องค่ะ มือนี้เขาจะเขียนขอบปาก บ่ออกมาสีนี่ เป็นหยังเขาคือเขียนขอบปากพี่น้องสงสัยบ่ บ่บอกอุบอิบอุบอิบ โอ้ยสกายเสือเลยเหนือนะเมื่อสร้างหมู่บ้าน วันนี้เราจะเขียนขอบปากนะคะ เป็นอย่างมื้อนี้เขาก็เขียนขอบปากพี่น้องต้อง อืม เขียนอีกลงไป เป็นงานกลางวันเด้พี่น้อง เป็นงานกลางวันนะคะ คือเฮ็ดเลอะแท้ เออ นี่แหละปากเขาต้องมีความแหลมสิล่ะ มันจั่งคือ คืออิหยังเอ้า บ่บอก บ่บอกอีกแล้วนะคะ แล้วก็ แล้วก็เราสิพอส่ำนี้บ่ได้เดะค่ะ เราต้องมี เราต้องมีจุดที่แก้มด้วยนะคะ พี่น้องคุ้นไป ตัวอิหยังคือมีจุดจั่งซี้ นี่นะคะ อุ๊ย สวยคือเก่าแหม เฮ็ดไปจั่งใดก็บ่ขี้ร้ายแหม โอ๊ย คนอิหยังมางามแม่มันแท้ เฮ็ดจั่งใดก็สวยแหม ข้อยละงึดเจ้าของ เออ อีหลีว่ะ จะงึดอีหลีเฮ็ดจั่งใดก็งามแหม ฮือ คนอิหยังมาสวยได้ใจแท้บัดนี้ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับการแต่งหน้าวันนี้นะคะ เดี๋ยวการใส่ชุดอะไรเราไม่ถ่ายนะคะ เราถ่ายแต่การแต่งหน้านะคะ มื้อนี้เราแต่งเป็นอิหยังพี่น้องเม้นมาค่ะ ใครตอบถูกค่ะ ว่าเราแต่งเป็นอะไร เอ้ย แม่ปลาบู่ทองหรือเปล่า เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะกันเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามสับตะไคร้ใบมะกรูดให้บิ๊กกี้ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องบิ๊กกี้ศรีนานวลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ